ครับสบายดีพี่น้องสบายดีที่ฮักแพงมาสู่สู่คนเด้อสู่หมองสู่บอน เนาะพบพอกันที่เก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวไทย ลูกชายก็ปกติเลยพี่น้องดื้อคือเก่าเลยพี่น้องบัดนี้ สังเกตพี่น้องสังเกตว่าพี่น้อง ดื้อแล้ว หายเป็นปกติแล้วพี่น้องบัดนี้ ขี่รถเพิ่นอ่ะเจอเจอ
ออกลูกออกนอกคุณนะสุภาพต้องฟัง
ไปที่นุ่งเครื่อง
ไปดีแล้ว
ไปลูกชายไป ไปแล้วพี่น้องดื้อแห้ง
บูบูไปบูลูกบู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 ไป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 
ดื้อเลย
ส่งกูไปดุ้งนะ <laughs> ไปไป ไปพูน ไปบูบูออกนอกบู
ออกนอกโลกออกนอก
ห้าตาขวาพ่อมึงก็เงียงเงียงอยู่
ไปไป
ไปลูกไปไป
ไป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  ให้ลูกละ ดื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ดื้อแห้งเดี๋ยวนี้ ดื้อเด้อห้างก็ดื้อมื้อนี้แหละพี่น้อง เริ่มดื้อเริ่ม เริ่มกลับมาคือเก่าแล้ว
ตื่นมาของห้องหลังสักที
ตื่นมาห้องขับทีบและดัง นาน ดื้อแล้วก็ให้น้ำอีก ออกบ่ได้บัดนี้หาแม่ ดื้อทั้งไห้ หาแม่เออเด้อนะยิ้ม คนอยากหาแม่ดอกนี่ อาจ้าอาจ้าอาจ้า อาจ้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 า นี่รถมาหานี่รถมาหานี่ รถจกมาหานี่ มามามาขี่นี่ขี่ดีดีนี่มา มาเด้อมาเด้อเด้อ เด้อขี่รถเด้อ เออ ไปไวเด้อ
ไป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  ไปมาพี่บ้างมาไม่พี่นะแม่ไปไปนะ ออกวะไอ้ยังก็จะอยากได้ทั้งอยากขี่ทั้งอยากเอาบ่ได้บ้างอุ้ย ไป ย่างเอาเองที่ไงล่ะ <laughs> มันรู้แต่นี่ว่าแม่จะไหน อ่ะ สบายดีพี่น้อง มีผมก่อนพี่น้อง โอ้ยยังก่อน
จะตื่นยังตื่นมาจะเฮ็ดหยังเนาะวีก็บ่ ผมก็บ่วีนะพี่น้อง
โอ้แม่ลูกอ่อน ต้องเข้าใจแม่ลูกอ่อนอยากลูกอ่อน
วันนี้มีหมู่เล่นโหอากๆพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้เล่นคนเดียวคือเก่า เริ่มสิไห้แล้วนี่ ออกก็บ่ได้บัดนี้เอ้าเอ้าเอ้า
ปากปากลูกเขาเลย
อันนั้นมันก็ไปเกาะนั่นนั่นบัด
เกาะซ้าย
เกาะทรายจังนั้นบัดนี้ เอาพ่อออกให้มะ อีพ่อออกให้ไหม ลงมาเล่นอยู่รุมนี่นะเอาลงให้ลงจมลง จมลง จมห้ามลง
ขาเก่าเจ้าประตุง มันมันก็ลึก ลงแล้ว ปิดลูก ป้าทำนี่ บอก
อันนี้ก็ยังเข่าขี้พี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ยังเข่าไปความดื้อนะ
เก่าออกมาได้
ตายมันดึงมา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 ดึง
แน่อย่าดึงขาคนอยู่พี่โลดลูกรับ
เออ เนี่ยเจ็บขาเลยจ้ะ
แน่ แน่ข่าวไปได้เลย
น้อยๆก็ยังเข่าเล่นคนดื้อ
ขึ้นขึ้นจ้างตัวบีขึ้นมา จ้างมาลุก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 จ้างลุกลุก ลุกลุกลุก
ไว้ไว้
พี่ขาแล้วนะเฮ้เฮ้
ผูขาบ่อนนะ
เออ
คือเพชรนั่น
เข่าไปได้ได้อันนั้นมูพับกับเข่าไป
คนดื้อเฮ้ย
ทุยาทุยา
ทุญาดู
ทุยาทุยาทุยา
ทุญาป้าเบิ่งเนาะป้าลุง
ทุยาให้ปฏิปนดูลูก
ทุญา
ทุยาลุงลู่ดู ทุยาลุงลู่ดู
บอกดู บอกอ่า
นะทุยาลุงลู่ดู
บอกแล้ว
เออ
บอกเด้อน้องมันสุกจะมันเกิดเลยเด้อลุง
เออ
วันที่วันที่สิบหกเด้อ
บอกว่าลุงลู่ผัดทุยาลูก
บอกลุงลุงลูกทุญาเลยลุงลู
อืม
ป้าทิพย์ดูป้าทิพย์ป้าทิพย์ทุญาป้าทิพย์ดู
ทุยาปฏิบดูลูก ทุยาปฏิบเนี่ยนะเฮ้ย
ทุญาป้าทิพย์ไปไป
เฉย
เชยลุงลู
ถ้ามันลุงลู่มันยกเลย
ลุงลูลุงลูลุงลูดู ทุญาลุงลูดู นั่นนั่นจะเฮ็ดแล้วจะเฮ็ดแล้วไป
โอ้ยและสลึง
สลึงสลึง
อืม
โอ้
ดื้อ
ดื้อลาย
ออกมาเลยแม่ลูกมึงห้ามจะขี้นี่หันนะลูกลูก
เออรถหมูนั่นรถหมูนั่น
โอ้เออแม่ตามลูกไว้
โอ้ย ปากแตกแค่หน่อย จะได้ปากแตกเฮ้ยขี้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 
เอามาหน่อยกันหน่อย
ขี้ขี้
ไปขี่ขี่มาหน่อยได้ไหม ขี่มาหน่อยขี่มาหน่อย
จักสิเล่นจะได้บ่านี่ จักสิเล่นจะได้กันแน่บ่านี่
ไปเอารถตัวไหนเอารถไปเอาจะเอาตัวไหนอู้ลายอีหรอ มีแต่รถ ฮิ ฮิ
นี่ขี้นี่ นี่เฮ้ย
อุ้ย
ตบมืออีก ตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือลายตบมือลาย ตบมือลาย ห้อย เออ
ว้าวเลยพี่น้อย ว้าวเลยได้น้องโสคนเก่ามาเลยได้
เริ่มเว้าเลยพี่น้อง น้องน้ำโชค คนเดิมคนเดิมมาแล้วพี่น้องไม่เว้าแล้ว หลังจากที่เราศัลยกรรมมา ได้ประมาณสิบมื้อยังบ่ทันเว้าปานนี้ เริ่มเว้ามาแล้ว ดื้อก็มาอีกพร้อม โชคไซโชคไซ สองสื่อพี่น้องโชคไซก็มีน้ำโชคก็มี นี่ปะ
สองซื้อก็ซื้อเดียวนั่นแหล้วมาเนาะ น้ำโชคใช้
นำโศก เออนำโศกใส่เลยเนาะคือสาม สามอิหยังเขาเอิ้นน่ะสาม
สามตัว
สามตัวเนาะ
น้ำโชคใช้โหลดง่าย
นำโชคใส่ โธ่เล่นรถตี้ตี้แท้ อ้าวคือรถใหญ่นี่มะ
รถอีกไว้ชื่อหายนะ
รถเอื้อยชื่อไห้น่ะ
ว้าวนั่นแหละรถอีกไว้ชื่อหายบ่
แม่นบ่ แม่นบ่รถเอื้อยชื่อไห้นะ
เออก็แม่นแหละรถอีกไว้เพิ่นละ
รถเอื้อยมอนชื่อไห้มื้อนี้เพิ่นก็สิมีคือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกมื้อนี้ก็
เอื้อยมันฝากของมาให้
มื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นฝากของมาให้แต่เราทันได้ไปเอา ฝากมาแต่เวียงจันทน์ ฝากมาแต่เมื่อวานนี้พี่น้อง วันบ่ายๆเราสิไปเอา ไปเอาของไปเอาเครื่อง
เผาเตาเขาก่อน
ตอนนี้เราลงเตาอยู่พี่น้องเตาติดก่อนเราสิไป ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นนั่นป้าเบิ่งดู ขึ้นได้อยู่
ขึ้นให้ป้าทิพย์บังคับเบิ่งดูลูกขี่ให้ป้าทิพย์เบิ่งดู
ขึ้นให้ ป้าน้ำทิพย์เบิ่งดู ป้ามุกเบิ่งดู ป้ามุกเพิ่นจะเบิ่ง YouTube อยู่บ่
เราบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์ประมุกนั่น
บ่ เล่นแต่ป้าทิพย์
ทิพย์ดู
ลงรูปป้าทิพย์เบิ่ง เข้าไปเด้อป้าทิพย์เอ้ยเด็กบ้านนอกนะเข้าไปเด้อพุ่นพุ่นผ่านเข้าไปลุงลู่เอ้ย
บูจักมงกี้
พุ่นโอ้ดื้อคักเลยแน่ เข้าไปแล้วมันสิออกได้บ่บัดนี้ ให้จักหน่อย
เขาขี่ทั้งเทิงตัวขี่ทั้งพื้น
โอ้ได้เจ้าเนาะ โอ้ คนดื้อคนฉลาด ขึ้น
สลาดว่าน่ะ
จากไรเนาะ คนโง่บ่ซั่นแหละ คนโง่มันก็ให้เลยเนาะ โหโห
อีหยังลูกห้ามเฮ็ดอีหยังลูกห้ามประหยัดปากแตกนี่มาลูก
อันนี้ อันนี้ห้าวตากผ้าที่ให้เฮ็ดให้น้องน้ำโชคเนาะพี่น้อง ก็เลยตากผ้าเพิ่นหวาน
แต่ว่าแต่ของน้ำโชคของผู้ใหญ่นะพ่อ
ของพ่อก็ตากคือกันหวานนี่
เงียงเล็กเซงอยู่
เงียงคือคนเฮ็ด ว่าให้ทานบ่ค่อยดีพี่น้องทานบ่ค่อยดีปานใดอยากเงียงนิดนึง อย่ามันเนาะเราบ่ได้ซื้อเขา
ว้ายใช่แล้วนะพอได้หอย
บ่ได้ห้อยพี่น้อง เราบ่ได้ซื้อไผเนาะ เฮ็ดเองโลด
จ้ะ
จะ เฮ็ดหยังวะเขาไปรี่แล้วก็ว่าหยอกกับแม่เด้
โอ้ลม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 ออกมาลูกออกมาออกมาลูกมา
ไปขี่รถเต่านะบ่แม่นรถเต่ารถหมูนะ
รถมา
รถหมู
มาหน่อย
ม้าบ่น่ะอ๋อรถม้า
เออ ออกแล้วแม่ลูกออกแล้วแม่แน่ออกบ่ได้ใช่
ดื้อคัก ดื้อคัก
ออกบ่ได้ใช่มันก็หัวแตกเบิ่งลูกออกมามา
โจมเอาโจมรถเอา เจ้าบ่โจมรถออกเนาะ
โจมออกก็คือเก่าแล้วคนขี้ดื้อ
พับไว้พับไว้
ออกมาออกมาเบิ่งแม่พับลงให้มันตามนี่รถนะ
เข้าไปเข้าไปขี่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 โชคขี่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 ไว้ขี่ไว้ขี่ไว้
เริ่มเด่นเริ่มหัวเลยพี่น้อง
ปกติว่าอะไรกัน
อืม
เริ่มปกติแล้ว
ยังบ่เต็มร้อยปานใดเก้าสิบ
ยังเก้า ยังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าสิบเก้าบ่
โอ้เบิ่งได้อันความเห็ดเพิ่นน่ะไหวไหวอีหยังอะอีหยังอันนี้
ฉันบอกขี่รถมาหน่อย
ขึ้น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 
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยไว้ขึ้นเลยพูนความดื้อพี่น้องพูนพูนโยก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 ้โยกโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกซ้ายโยกซ้ายอ้อ
ขึ้นขี้ขึ้นขี้ลูกขึ้นขี้ อ่ะเฮ้อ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  น้องนำโชคคนเดิมกลับมาแล ว มือรุดและปากแตกแล้วค่ะโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย มือรุดและปากแตกแล้วน่ะ
โยกซ้ายเพิ่นวาด
ว่านลูกยืนเลยโอ้ ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเด้อน้องโชคนี่เด้อ
โยก โลกยืนในป้าน้ำทิพย์
อันนั้นโชคใช่นี่ โอ้โอ้เออ
โลกยืนในป้าทิพย์บังดูว่าย่างบ่ได้นะ
อืมพูด
ย่างได้แน่นอนป่านนี้แข็งแห้งป่านนี้พูนพูน
นี่น่ะ
ขึ้นเชยอีกโอ้โทษโทษโทษ
เอาลงทางนั้นที่ขาน่ะ
วันนี้ วันนี้ให้จับให้ได้พูดโอ้คืออะไรพูนไปป่านนี้
เออ เออไป
คนดื้อมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไป
เอฟ ซี เอ้ยทุกท่าน
ไม่ใช่บ้างเลย
พูด
มาแม่ตื้อตัวนี้อีแม่ตื้อให้
เฮ้ย
เออมามึงห้ามขี่ไปขี่ไปลูกเออจะเอารถใช้ด้านนี้เออแม่เอาไว้นี่
เอา เฮาเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจแล้วพี่น้องลูกชายกลับมาปกติแล้ว
เอ้ย ยิ่งกว่ายกภูเขาออกจากอกคนแล้วนี่
ปกติแล้วบัดเฮาก็
ตะกี้ปากกระแว่งเนาะมึงทำเนาะปากเศร้าแว่งแล้วก็ดีใจแล้วบัดนี้เห็นลูกแห้งแห้งแห้งดีใจตื้มขึ้นไปอีก
แม่น สมบูรณ์แล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คนเฮาก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ขี่ขี่ลูกขี่ ขึ้นขี่ขึ้นขี่ ขึ้นขี่ขึ้นขี่
พูนขึ้นขี่อันนี้ก็ได้เฉย
โอ้
บ่มีใครจับบ่มีใครจับให้ก็ขึ้นได้เฉยคนขี้ดื้อ
เอาลงขาน่ะเออขี่ไปบัดนี้ขี่ไปอย่าลงขี่แม่ว่าฮะอยากลงใครเป็นอะไรฮะ
แม่น
อ๋อ
ขี่มาขี่มากระเถิบมาดูกระเถิบมาดูล่ะ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้อ
ไปไปไปพูนพูน
เฮ้อเฮ้อขาสั่นๆนะ
โอ้มันจะคาจากตีนแล้วมัน
เฮ้ยคนเตี้ยเอ้ยเตี้ยคืออีแม่เถอะดิ
หัวเราะไอ้ได้มันกัน
โอ้ยยันแต่มันเลื่อนไปเลยตกแล้ว
ได้ได้ได้
เออตก
เออเน่
แน
่
เขาแน่ว่าปลาลงโลดเลย
แล่นบัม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 ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไหนดูซ้าหน่อยไหนดูซ้าหน่อยเอามา ฮะฮะคือเอาไดโนเสาร์หน่อยนะ
ขอได้ขอได้ขอได้
เอาไดโนเสาร์หน่อยมา โอ้ยแกงกินปิ้งกิน
เย้
ยาใส่ปากเด้อ
บายบายบายเร็วบาย บายตบมือตบมือตบมือ
ผูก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 
จักเล่นไปใส่ไว้ไว้เดี๋ยวพี่น้องกันเวลาไปนะ
ของเล่นไปได้เลย
ปุ๊บปั๊บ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 เลยมันไป
ตะกี้มีแต่อันนี้ตัวเดียววันนี้ซ้ำสิผูก
เป็นมีโทษทีมัน
อืม
จักว่าอย่างมัน อ้าวก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวผู้ไทยด้วยพี่น้องพ้อกัน
สบายดี
พ้อกัน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ้อกันคลิปหน้าสบายดีใช้สบายดีทุกอย่างดู
ถูยาด้วยลูกถูยาด้วย ถูยาก่อนลูกถูยาก่อนถูยาก่อนถูยาใช้ถูยาดิถูยา เอาถูยาลูกถูยา
บาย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 ดู
โอ้ยข่อยอยากเล่นอย่างเดียวข่อย